กราบสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวมีอยู่ที่หน้าสวนเทิดพระเกียรติพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะที่อันสาวมีได้มาเบิ่งมื้อที่เพิ่นเปิดพี่น้องเอ้ยเปิดชิงช้าสวรรค์ยักษ์เนาะ อัน บรรยากาศพี่น้องเอ้ยคนหลายแฮงมื้อนี้เนาะ
ครับนักท่องเที่ยวนะครับที่จะขึ้น
ปาโธ่
MRE นะครับ
นักท่องเที่ยวหลายขนาดเลย
เชิญรับตั๋วได้ที่จุดรับตั๋วนะครับ
MRE เพิ่นว่าพี่น้อง
บางทีท่านแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับในการแจกตั๋วนะครับจุดกี่ท่าน
โอ้โฮ ใหญ่มากพี่น้องเอ้ย
นะครับเชิญกี่คนนะครับ
สวยมาก เฮ็ดได้สิกล้าขึ้นพี่น้องเอ้ยสูงขนาดเลย
รับตั๋วแล้ว เข้าจุดพักคอยที่หนึ่ง
สูง สูงขนาดพี่น้อง
ค่ะสำหรับผู้ที่
ตอนนี้ก็
อยู่ที่จุดพักคอยที่หนึ่งนะคะ
คนกำลังซื้อตั๋ว รอคิวขึ้นพี่น้อง
ถ้าท่านเข้าไปนั่งในจุดพักคอยที่หนึ่งแล้วนะคะท่านลุกออกมานะคะ ถ้าท่านจะกลับเข้าไปใหม่ท่านต้องมาต่อคิวนะคะ เพราะว่ามี ผู้ที่ต้องการจะขึ้นชิงช้าสวรรค์รอคิวอีกหลายท่านนะคะ ก็ขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะ ท่านที่เข้าไปแล้วนะคะ แล้วออกมาทำธุระหรือทิ้งที่นั่งไว้นะคะ ถ้าท่านจะกลับเข้าไปให้มาต่อแถวใหม่นะคะ
อ๋อ เพิ่นกำลังประชาสัมพันธ์พี่น้องถ้าออกมาแล้วจะเข้าไปใหม่ต้องต่อแถวใหม่ อ๋อ ถ้าได้คิวแล้วก็ต้อง ยืนรอคิวหั้นน่ะพี่น้อง ป๊าไดโนเสาร์ จุดรับตั๋วพี่น้อง
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับ ได้ตั๋วแล้วนะครับกรุณายืนเข้าแถวนะครับ
ช่วงเวลาเปิดให้รับตั๋ว
ในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับ
ระหว่างวันที่ 15 ธันวาถึง 1 มกรา
ขณะนี้น้องมอสกำลังจัดแถวให้นะครับ
รอบเช้า 9 โมงถึง 11 โมง
เดี๋ยวแอดปอจะอำนวยความสะดวกให้นะครับผมครับ
พักรอบบ่ายเวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา หยุดให้บริการวันที่ 22 23 อ๋อ พรุ่งนี้พี่น้อง หยุด 2 วันเพื่อวางระบบบริหารจัดการ
ค่ะสำหรับผู้ที่ได้ตั๋วแล้วนะคะ ได้ขึ้นทุกคนนะคะ
อ๋อเพิ่นจะ
วันนี้
บริหารจัดการระบบให้ดีกว่าเก่าเนาะพี่น้องเพิ่นเลยหยุด
ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยเนื่องจากวันนี้นะคะมีผู้สนใจขึ้นชิงช้าสวรรค์ของเราเป็นจำนวนมากนะคะ
22 กับ 23
แต่ท่านที่ได้รับตั๋วไปแล้วนะคะ และยังอยู่ในบริเวณพื้นที่นะคะ ได้ขึ้นทุกคนนะคะ
จุดซื้อตั๋วพี่น้องจุดนี้
โอ้ยาสุเขายังมันให้
ตั๋วละเท่าไหร่
มันควรจะขึ้นกับพี่เขาไหม หรือจะขึ้นกับ ย่าไม่ขึ้น
อ๋อ พี่น้องมื้อนี้ยังขึ้นฟรีอยู่ เอื้อยอันขึ้นฟรีบ่ หรือว่าแม่นบ่
จ้า
<laughs> คือว่าเอื้อยนางเว้าว่าวันที่ 15 หาวันที่ 30 พี่น้อง ขึ้นฟรีเนาะ น่าจะแม่นฟรี ป๊าพี่น้องเอ้ย สามีไม่กล้าขึ้นหรอก กลัวช็อก พี่น้องคนนั่งรออยู่ในเต็นท์ก็รอขึ้นเนาะ เป็นลำดับพี่น้องเอ้ยซื้อตั๋วเรียบร้อยแล้วก็มายืนรอคิวอยู่นี่เนาะ ป๊าโธ่คนหลายขนาดมื้อนี้ ป๊าไดโนเสาร์คักขนาด สูงมาก สูงใหญ่มาก ให้คนลงแล้วก็ให้คนอื่นขึ้นพี่น้อง ชิงช้าสวรรค์ก็หมุนประมาณนี้เลยพี่น้องบ่ได้หมุนไว หมุนช้าๆให้ได้ชมวิวเนาะ
ครับนักท่องเที่ยวนะครับ
ป้าพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงพุ้นล่ะคือจะเห็นวิวเมืองนครพนม
หรือประชาชนนะครับ ที่ประสงค์จะขึ้น MRE นะครับ เชิญมารับตั๋วได้
ทั่วเลยเนาะ
ที่จุดรับตั๋วนะครับ
เห็นฮอดฝั่งลาวเลย
ค่ะจากจุดพักคอยที่หนึ่งนะคะ เดินมาทางนี้เลยนะคะ แถวไหนที่เจ้าหน้าที่เรียกนะคะ ให้เดินเกาะกลุ่มกันมานะคะ จุดพักคอยที่
คนหลายแฮงพี่น้องเอ้ยเพื่อรอคิวขึ้นป๊าโธ่
จุดพักคอยที่หนึ่งนะคะเกาะกลุ่มกันมานะคะ อย่าแตกแถวนะคะ
ลงมาแล้วพี่น้อง รอบนี้ลงมาแล้ว
ทางนี้เลยนะคะ
รอบนี้ลงมาแล้ว โอ้โฮ ลงมาแล้วพี่น้อง
จุดพักคอยที่หนึ่งนะคะ มาทางนี้เลยนะคะ
<chuckles> พี่ขึ้นไปน่ากลัวไหมคะ
ไม่น่ากลัวค่ะ
ข้างบนไม่น่ากลัว <chuckles> อ๋อ
ค่ะ
สูงมาก
วิวสวยดีแอร์เย็นมากค่ะ
อ๋อแอร์เย็น มีแอร์ด้วย
มีแอร์
โอ
มีแอร์
้
มีเพลงให้ฟังด้วยค่ะ
อ๋อชิลๆเหรอคะ
ค่ะ
ประมาณจักนาทีคะขึ้นไปแล้วลงมา
20 นาที
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้ตั๋วนะครับเชิญมารับตั๋วได้ที่จุดรับตั๋วนะครับ
อ๋อ 20 นาที ว้าวพี่น้องเอ๋ยไม่น่ากลัวเพิ่นว่ามีเพลงมีแอร์
รับตั๋วแล้วกรุณาเข้าแถวนะครับ รอในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับ
จุดรอขึ้นพี่น้องบัดนี้ก็เพิ่นก็สิเอาอัน คนทางนี้ที่ว่าพักคอยอยู่นี่เนาะขึ้นก่อนเนาะพี่น้อง มาแล้วตามคิวเลย
ครับรับตั๋วแล้วกรุณาพักคอยในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับ เข้าแถวเป็นระเบียบนะครั
เพิ่นน่าจะไม่ให้เอาเครื่องดื่มขึ้นพี่น้อง เห็นน้ำตั้งอยู่ในโต๊ะเนาะ
ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่
โอ้โฮ
ได้เดินทางมาใหม่ที่จุดพักคอยที่2นะครับผมและที่นี่เป็นจุดพักคอยที่2นะครับก็คือหลังจากที่ท่านจะมาที่นี้ได้ท่านต้องผ่านจุดพักคอยที่1มาก่อนนะครับและทุกท่านที่อยู่ที่นี่
ป๊าพี่น้องเอ้ย ใหญ่มาก
ทุกท่านต้องมีนะครับผมเนี่ยตั๋วขึ้นชิงช้าสวรรค์ของเรานะทุกท่านมีตั๋วกันนะครับผมใครไม่มีตั๋วนะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่มีตั๋วนะครับแสดงว่าท่านนะครับผมนะฮะไม่ได้ผ่านจุดพัก
ป๊าโธ่
ครับผู้ที่ได้ตั๋วแล้วนะครับกรุณาเข้าแถวรอในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนครับ
คอยที่1 ของเรามานะครับผมนะ เพราะฉะนั้นทุกท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ทุกท่านต้องมีตั๋วนะครับแล้วก็ผมขอประชาสัมพันธ์นะครับกระเช้าของเรานะครับ
เข้าแถวรอในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกให้นะครับในการขึ้นนะครับ
1 กระเช้านะครับนั่งได้ 4ท่านด้วยกันนะครับผมและก็ สำหรับนะครับผมนะหนึ่งอย่างที่อาจจะต้องให้ท่านจดไว้ก็คือเบอร์นี้ครับ 0841250610 นะครับอันนี้คือเบอร์ฉุกเฉินนะครับเอาไว้ได้ใช้กรณีไหนใช้กรณีที่ว่าถ้าเกิดว่าท่านขึ้นไปแล้วนะครับท่านไม่ไหวกับความสูงนะครับผมนะคือความสูงในระดับที่อาจจะเป็นกระเช้าที่
อ๋อ
11 เหมือนแบบนี้นะครับหรือว่าความสูงที่กระเช้าที่ 4 ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าท่านไม่ไหวแล้วเนี่ยโทรแจ้งที่เบอร์นี้นะครับเจ้าหน้าที่นะครับเขาจะทำการ
อ๋อถ้าเราบ่ไหวเราย้านแล้วเราขอลงพี่น้อง
หมุนนะครับชิงช้านะฮะให้ท่านถอยหลังลงมานะครับแล้วก็พาท่านลงนะครับแต่ผมอยากให้ทุกท่านนะครับได้ไปขึ้นไปดูบรรยากาศสวยๆกันบนนั้นนะครับเพราะว่าในท่านก็อุตส่าห์นั่งรอกันมาจนถึงเวลานี้แล้วนะครับถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วนะครับผมเนี่ยท่านไม่ไหวนะครับผมไอ้การที่เรานั่งรอกันมา
โทรแจ้ง
2-3 ชั่วโมงนะครับเสียเปล่าแน่นอนนะครับเพราะว่า
ป๊าพี่น้องเอ๋ยรอ 2-3 ชั่วโมงเพื่อสิได้ขึ้น
ความสูงแบบนี้นะครับความสวยงามแบบนี้นะครับ
รอตั้งแต่วันจนค่ำ <chuckles>
เรามีไม่กี่ที่เท่านั้นหนึ่งคือที่เอเชียทีนะครับกรุงเทพมหานครแล้วก็ที่นี่อีกหนึ่งแห่งก็คือนะครับผมนะแม่โขงริเวอร์ไอของเราก็ตอนนี้ผมขอเชิญ2แถวตรงนี้ครับเชิญครับผมเชิญเลยนะครับ2แถวครับเชิญครับเชิญเลยนะครับ2แถวครับเตรียมตัวให้พร้อมนะครับก็อันนี้ยังไม่มาเนาะใช่ไหมครับโอเคนะโอเคครับผมโอเคนั่งรอก่อนนะเชิญเลยนะครับผมถ้าเกิดว่ากระเป๋าหนักนะเดี๋ยวฝากไว้ก่อนก็ได้นะครับโอเคมีทิชชู่นะเชิญเลยนะครับเชิญเลยตัวเล็กกลัวไหมกลัวไหมไม่กลัวนะไม่กลัวลุยเลย
<chuckles>
วันนี้ไม่กลัวเนี่ยแต่เราตอนลงมาเดี๋ยวเราเจอกัน
กลัวไหมไม่กลัวลุยเลยเพิ่นว่า โอ้ เก่งขนาดเลยเด็ก
ก็นะครับสำหรับหลาย ๆ ท่านนะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้นะครับบางท่านอาจจะ
ๆเก่งมากขึ้นไปได้
ยังไม่ทราบนะครับผมเนี่ยของแบบนี้นะครับผมเนี่ยถ้ามันไม่อยู่ในจุดนั้นเราก็จะไม่ทราบตัวเองนะว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็ผมเนี่ยเชื่อว่าทุกท่านก็คงมีใครมีอาจจะมีท่านที่กลัวบ้างแหละซึ่งผมก็กลัวนะครับผมนั่งมา2รอบนะก็กลัวมันทั้ง2รอบนั่นแหละนะครับแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีนะครับผมนะซึ่งวิธีการแก้ปัญหาเวลาท่านขึ้นไปนะครับก็ง่ายที่สุดคือการหาจุดรวมสายตานะครับมองไปไกลๆนะครับอย่ามองข้างล่างนะครับแบบนี้มองไปไกลๆมองนู่นมองนี่ไปนะครับผมนะในเวลาที่
อืม ให้มองไกลๆอย่ามองข้างล่าง อุ๊ย กลัว
กระเช้าเริ่มสูงขึ้นนะครับผมนะฮะหรือว่านะครับท่านจะอาจเอาความสนใจของท่านนะครับไปอยู่ที่หน้าจอสมาร์ทโฟนของท่านนะครับท่านจะถ่ายภาพนะครับถ่ายคอนเทนต์ต่างๆนะครับเพื่อดึงดูดความสนใจโดยที่ว่าท่านจะได้ไม่ต้องสนใจในเรื่องของความสูง
พี่น้องสามีอัน <chuckles> ลองจินตนาการยังขนลุกเลย เฮ็ดได้สิกล้าขึ้นพี่น้อง
อันนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งวิธีเบสิกง่ายๆเลยนะครับ ใช้ได้ดี เห็นผลมาแล้วหลายคนนะครับหลับตานะครับ
นักท่องเที่ยวที่มีตั๋วแล้วนะครับ กรุณาเข้าไปในจุดพักคอยที่หนึ่งนะครับยืนรอเข้าแถวอยู่ก่อนนะครับ
วิธีนี้นะครับหลับตาช่วยท่านได้นะครับเวลาขึ้นไปในระดับที่สูงๆนะครับในที่ขณะที่
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจัดระเบียบให้
ท่านยังไม่ไหวแล้วฮะหลับตาครับผม
การขึ้นนะครับ
หลับตาได้นะครับผมแล้วก็พอมันผ่านไปนะครับผมนะความสูงค่อยๆลดลงมาในระดับที่ท่านน่าจะไหวแล้วค่อยๆลืมตาแล้วก็อธิษฐานทำกันต่อได้นะครับผมนะก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยได้ใช้ในการออกกำลังกายตรงนี้ก็
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้ตั๋วครับขอเชิญมารับตั๋วก่อนนะครับ
มีโอกาสแล้วก็มาทำงานท่องเที่ยวนะครับ
รับตั๋วแล้วกรุณาเข้าแถวรอในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับ ขณะนี้ตั๋วของเราเหลือน้อยแล้วนะครับ
ตู้หนึ่งนั่งได้สี่คนพี่น้อง ตู้หนึ่ง
เดี๋ยวถัดไปนะครับผมจะขออนุญาตเชิญหนึ่งแถวตรงนี้ก่อนครับหนึ่งแถวครับเชิญครับหนึ่งแถวนะครับ
ท่านที่ยังไม่ได้ตั๋วเชิญมารับตั๋วก่อนนะครับ
เชิญหนึ่งแถวตรงนี้เลยนะครับเชิญครับเตรียมตั๋วให้พร้อมนะครับ
ขึ้นไปแล้วบ่คะ ลงมาแล้วบ่คะ โอ้โฮ เก่งจังเลย
ครับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้รับตั๋วครับเชิญมารับตั๋วก่อนนะครับ
อ๋อ หนูยังไม่กล้าขึ้นเลย
อันนี้ที่
ท่านนะครับผมครับ
อันนี้ธรรมดาเหรอคะ
ก็ขณะที่ทุกท่านนะครับอยู่ในแถวก็ทยอยลงมาเหลือเกินนะครับผมนะครับ
อื ม เก่งจังเลยหนูยังไม่กล้าเลย
ตั๋วแล้วกรุณายืน คอยอยู่จุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับ
รออยู่อีกนะครับผมนะว่าทุกท่านที่เห็นอยู่นี่คือรอคิวที่จะขึ้นนะครับชิงช้าของเราแล้วก็ความร่มก็อีกนิดหนึ่งนะครับ
โอ้โฮ พี่น้องเอ๋ยเพิ่นเก่งขนาด เรายังบ่กล้าขึ้นเลยเพิ่นว่าสบายพี่น้องมีแอร์เย็นๆมีเพลงเพราะๆฟังเนาะ
อีก900คิวใช่ไหมฮะอ๋ออีก900คิวนะฮะยาวๆเลยครับทีมงานเรา9หรือ5 5ใช่ไหมฮะ
ครับอีทบอกว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับจุดแจกตั๋วครับ
ดีรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย รู้สึกดีขึ้นมาหน่อยนะครับผมนะเพราะทีมงานของเรานะครับอยู่ดูแลท่านมาตั้งแต่ช่วงเวลา
นี้ จุดแจกตั๋วของเราคิดว่าใกล้จะหมดแล้วนะครับ
9 นาฬิกาแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นก็เราจะอยู่จน
นักท่องเที่ยวนะครับที่ประสงค์จะขึ้นนะครับ
ลงมาแล้ว <laughs> ลงมาเทื่อละตู้พี่น้อง
RE ครับผมเลขด้วย R ครับ
ลงมาจากกระเช้านั้นก็เราอยู่ดูแลท่านตรงนี้นะครับ
คนไหนยังพอมีตั๋วอยู่ครับกรุณามารับตั๋วก่อนนะครับ รับตั๋วแล้วกรุณามายืนพักคอยในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับ
ตู้หนึ่งนั่งได้สี่คน
เดี๋ยวทางน้องมอสนะครับจะจัดระเบียบในการขึ้นอีกทีหนึ่งนะครับ
เป็นไงบ้างครับข้างบนน่ากลัวไหมครับ น่ากลัวไหมฮะ ไม่น่ากลัวเลยครับ ไม่น่ากลัวใช่ไหมครับผม
<laughs> ไม่น่ากลัวเลย
รับตัวก่อนครับ
อย่าลืมสัมภาระนะครับผมนะของนะครับผม
จุดพักคอยที่หนึ่งครับ
คุณพี่ข้างบนเป็นไงบ้างครับคุณพี่ข้างบนเป็นไงบ้างครับ
ประสบการณ์ก็ทั้งตื่นเต้นนะครับทั้งเสียวนะครับ แล้วก็ ผ่อนคลายเนาะแต่ว่ามันจะดีอย่างคือ ชิงช้าใหญ่เนี่ยมันไม่เหมือนกับชิงช้าเล็กที่เรานั่งมันจะโยกเก้ไอ้ของเรามันนิ่งเหมือนกับนั่งเครื่องบินเนาะใครเคยนั่งเครื่องบินนะครับ แล้วก็ อาจจะเห็นภาพพาโนรามา360 องศาเห็นหมดนะครับ ฝั่งลาวก็เห็นฝั่งเราก็เห็นเนาะก็คือแรกๆอาจจะเสียวแล้วก็ผ่อนคลายแล้วก็ตื่นเต้น แล้วก็ผมเองมาทั้งครอบครัวก็โรแมนติกเนาะพ่อแม่ลูกมาสี่คนนะครับวันนี้มาจากอำเภอศรีวิไลจังหวัดบึงกาฬครับผมเองก็เป็นปลัดอาวุโสที่นั่นนะครับ ขอบคุณครับ
ก็
ว่าความ
ท่านมองวิวรอบตัวท่านครับ
เชิญครับ
360 องศาที่คือมอง
ค่ะจุดพักคอยที่หนึ่งนะคะ
คล้ายๆเราเวลาเรากระโดดหอเนาะเราจะมองไปที่ขอบฟ้า อันนี้เช่นกัน
ตกลง
ถ้าท่านมองข้างล่างท่านจะเสียวนะครับเพราะอะไร
ไปทางจุดพักคอยที่สองนะคะถึงจะ
ลูกสาวบอกว่าพ่อทำไมเห็นรถ
นะคะ
เหมือนรถของเล่นมันสูงไงครับเพราะมันไปหยุดตรงยอดสูงสุดเนาะแต่ผมบอกลูกสาวแนะนำบอกลูกก็จะไปมองมันกลัว ก็มองทิวทัศน์นะครับ รอบด้านนะครับ360 องศาก็จะมองเห็นฝั่งลาวฝั่งไทยก็ลดการตื่นเต้นเนาะ โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยวจะมานั่งฟรีอีกรอบหนึ่งเร็วๆนี้เนาะพรุ่งนี้ไปทำงานแล้วขอบคุณครับ
ครับ
เช่นกันครับ
คุณสำหรับรีวิวดีๆอย่างนี้นะผมขออนุญาตนะครับสองแถวเอ้ยสองท่านผมขอสองท่านตรงนี้ผมให้เกียรติตรงนี้ก่อนนะสองท่านมีไหมฮะ สองท่านข้างหลังโอเคเชิญครับสองท่านอ่ะมียกมือด้วยกัน
พักคอยที่หนึ่งมาทางนี้เลยนะคะ
แบ่งกันยังไงดีฮะ
เจ้าหน้าที่รอรับอยู่ทางนู้นนะคะ
ไหนผมให้ท่านคุยกัน ผมให้ท่านคุยกันอ่ะสองท่าน โอเคสองท่านตรงนี้เชิญครับผมเชิญเลยนะเมื่อสักครู่นี้นะครับก็เป็นรีวิวนะครับจากทางผู้ที่เดินทางจากบึงกาฬนั่นเองนะครับผมนะบางทีผมพูดไปท่านอาจจะไม่เห็นภาพนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ถ้าจะเห็นภาพดีที่สุดก็คือให้ผู้นะครับผมที่ได้ขึ้นไปนะครับผมส่วนน้องๆที่จะมารีวิวแบบสดๆให้ท่านได้ชมกันนะครับ ว่าความรู้สึกของแต่ละคนเป็นยังไงนะครับผมนะซึ่งก็ท่านน่าจะได้ยินแล้วแหละนะครับผมนะซึ่ง
จุดพักคอยที่หนึ่งเดินมาทางนี้เลยนะคะ
บางคนนะครับอาจจะมีความกลัวอยู่แต่ว่าความกลัวเหล่านั้นเราสามารถที่จะจัดการได้นะครับฉะนั้นก็
ครับได้ตั๋วแล้วครับ ยืนเข้าแถวในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับ
เชื่อนะว่าทุกท่านที่ตอนนี้ยังขึ้นไปน่าจะไม่มีปัญหาอะไรแล้วแหละนะครับผมนะมีวิธีการช่วยท่านได้หลากหลายวิธีกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็อยากให้ท่านได้ชมและดูบรรยากาศสดๆกันดูกันทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นก็รอคอยกันอยู่ตรงนี้จะร่วมสนุกได้สนุกกันแน่นอนครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เชิญสองแถวตรงนี้นะครับ ผมเชิญเลยครับ ผมสองแถวตรงนี้ฮะ ถึงคิวแล้วนะครับ เชิญครับ ผมเชิญเลยครับ ถ้าเกิดว่าว่างไว้ก่อนถ้าเกิดว่าหมดแล้วทิ้งขยะได้เลยนะครับ เชิญเลยนะครับ อันนี้ของคุณพี่มาครับผม ยากเหรอครับ อ๋อครับผมครับ
ครับได้รับตั๋วแล้วครับกรุณายืนพักคอยในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้นะครับท่านขึ้นครับ ครับประชาชนหรือนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้ตั๋วนะครับ กรุณามารับตั๋วที่จุดรับตั๋วนะครับ
เชิญนะครับ และก็สำหรับท่านที่นะครับจะลุกไปทำธุระส่วนตัวเช่นเข้าห้องน้ำแต่คิดว่าท่านอาจจะพักคอแห้งอยากซื้อน้ำดื่มหรือว่าของหิวนะครับอยากซื้ออะไรมารองท้องนะครับ ในระหว่างที่ท่านลุกไปนะครับ ผมรบกวนท่านนะครับขอคนข้างๆไว้นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าท่านมาเป็นกลุ่มกันแล้วรบกวนนะครับเหลือสมาชิกทิ้งไว้ที่แถวด้วยนะครับเพราะว่าบางทีถ้าเกิดท่านลุกไปแล้ว ไม่บอกอะไรบางอย่างนะครับเราไม่ทราบนะครับว่าท่านช่วงนี้อยู่นะครับตอนนี้เราอาจ
ครับรับตั๋วแล้วก็มายืนคอยในจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับ
ท่านไปรับประทานมาท่านไป อะไรก็ไม่ได้เพราะฉะนั้นก็ ผมอยากให้ทุกท่านนะอนุญาตไป
เข้าแถวรอเป็นระเบียบนะครับ
บอกไม่ได้แถวนะครับหรือว่าบอกจุดที่ถ้าท่าน
เดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่จะอำนวยความสะดวกให้นะครับ
ท่านไปธุระอย่างเช่นไปเข้าห้องน้ำซื้อของอะไรพวกนี้
เที่ยว
ด้วย
หรือประชาชนทั่วไปครับ
ค่ะพี่น้องเอ้ยเพื่อเพิ่นสิเคลียร์คนอันขึ้นเบิดเนาะ
ที่อยากเข้าห้องน้ำนะครับเรามีห
หลาย้แฮงบ่ฮู้สิฮอดจักทุ่มพี่น้องมื้อนี้เนาะ
องสุขานะครับอยู่ทางด้านหลังปุ๊กอูนะครับ
มีอะไรบอก
เพราะว่าเป็นวันหยุดพี่น้องเอ้ยคนก็เลยหลายเนาะพาครอบครัวพาลูกเต้ามาขึ้นชิงช้าสวรรค์ยักษ์
แล้วก็มีรถสุขาภิบาลนะครับ เทศบาลนะครับรถคันสีส้มนะครับเป็นรถสุขานะครับ สามารถใช้บริการได้นะครับ
ของเล่นพี่น้องของเล่นก็ เด็กๆชอบมาก
ครับนักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้รับตั๋วนะครับเชิญมารับตั๋วได้ที่จุดรับตั๋วนะครับ รับตั๋วแล้วกรุณายืนรอในจุดพักคอยที่หนึ่งนะครับ
จุดพักคอยที่หนึ่ง
ยืนรอในจุดพักคอยที่หนึ่งนะครับ ขณะนี้ยังคอยรอตั๋วอยู่นะครับ ตั๋วเราทำไมเหลือน้อยแล้วนะครับตั๋ว คุณมารับตั๋วแล้วนะครับ กรุณายืนพักคอยจุดพักคอยที่หนึ่งก่อนนะครับยืนเข้าแถวนะครับเป็นระเบียบนะครับ ครับได้ตั๋วแล้วใช่ไหม แถวรอนะครับ
มีน้ำขายนำพี่น้อง ก็มี ของ ฝากนครพนม ข้าวจี่หมูยอ มีเกาลัดคั่วด้วย ไอศกรีม
ขอเข้าไปหนึ่งเก้าครับ
เครื่องดื่มขนมป๊อปคอร์น ของกินก็ มีเลยพี่น้องของกินก็มีขาย น้อง บัดนี้มาส่องเบิ่งวิวริมโขง วิวริมโขงฝั่งนี้ ถนนชายโขงพี่น้อง ชิงช้าสวรรค์นี่อยู่ใกล้ๆ ถนนริมโขงนี่เลยพี่น้อง ถนนริมโขง บรรยากาศดีขนาดเลย ลมเย็นๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย วิวงามขนาดเลย ภูเขาฝั่งลาว สวยมาก คนก็หลายเด้พี่น้อง ย่างออกกำลังกายอยู่ถนนชายโขง อันนี้ก็เป็นบ้านชนเผ่าพี่น้อง
ได้ตั๋วแล้ว
ป้า พี่น้องเอ้ย คนหลายแฮง
นักท่องเที่ยวที่ยังไม่ได้ตั๋วครับ ไปรับตั๋วก่อนครับ
ขึ้นฟรีพี่น้องเอ้ย จนถึงวันที่ 30 จนถึงสิ้นเดือนเลย
ครับผม ได้ตั๋วแล้วครับ กรุณายืนที่ควรจุดพักคอยที่ 1 ก่อนครับ พักแถวก่อนนะครับ
สวนเทิดพระเกียรติ บริเวณทางหน้าก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง มีรถตุ๊กๆ พี่น้องคอยบริการเนาะ บริการรับส่งนักท่องเที่ยว
หลังจากท่องเที่ยว
น้องสามีพาพี่น้องเลาะ
ครับแล้วรออยู่
ย่างเบิ่งเนาะ
จุดพักคอยที่หนึ่งตรงนี้นะครับ
ว่าคนหลายแฮงแล้วเพิ่นก็เคลียร์คนขึ้นตลอดเลยพี่น้อง
แล้วเวลาอยู่พักคอยที่หนึ่ง
ชิงช้าสวรรค์ รอบเช้านะเพิ่นเปิด9 โมงหา 11 โมง
ครับ
รอบบ่ายนะ2 โมงหา6 โมงพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้นะ คนหลายเป็นพิเศษเลยเนาะนักท่องเที่ยวหลายเพิ่นอาจจะเคลียร์คนขึ้น จนเบิดแหละพี่น้อง หลายแฮงเพราะว่าเป็นวันหยุดเนาะมื้อนี้เนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้องสาวมียังบ่กล้าขึ้นเลยเนาะเห็นคนอื่นเพิ่นขึ้นแล้วก็ป๊าดเก่งขนาดเลย สุดยอดใจเพิ่น
ครับ ได้ตั๋วแล้วนี่เป็นวันในจุดพักคอยที่หนึ่งนะครับ
เพิ่นเว้าว่าขึ้นไปก็บ่ได้เป็นตาย้านเลยพี่น้องเพิ่นเว้าว่าชิลๆแล้วก็
นะครับ เริ่มได้เลยจ้ะ
สบายพี่น้องมีแอร์เย็นๆแล้วก็มีเพลงฟังเนาะ โอ้โฮ สุดยอดมาก บัดนี้สามีก็สิกลับแล้วเดะพี่น้องเนาะมื้อนี้สามีบ่ได้ขึ้นเนาะ
อยู่พักคอยจุดพักคอยที่หนึ่งครับ
กลับไปกินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเดี๋ยวถ้าสามีว่างๆตอนค่ำๆเนาะ
ตัดมาเลยครับ
ตอนนั้นประมาณ
เอาตามพอเข้ามาเลยนะครับ
ทุ่ม 2 ทุ่มแล้วสามีก็สิออกมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้สามีแหน่เด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี บ๊ายบาย